ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้วันที่ หก เดือนธันวา ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางมาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอ
ไม่
ชินวัฒน์ทองปรีชา เรื่องงานต่างๆงานประจำปีของอำเภอปราสาทแล้วท่านทราบว่าท่านก็จะ เดินทางไปรับตำแหน่งใหม่เราก็ยังไม่ทราบวันนี้เราเพิ่งมาพบท่านท่านครับ กิจกรรมต่างๆที่กำลังเริ่มเนี่ยฮะเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพจ
ข่าวคนสุรินทร์ทำดี
ข่าว Kon Surin Tamdee นะครับที่มามาพบปะพี่น้องนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมชินวัฒน์ทองปรีชานายอำเภอปราสาทได้รับคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยให้ย้ายไปดำรงตำแหน่ง อำเภอบ้านแพงนครพนมนะครับก็ถือว่ากลับถิ่นเก่าเพราะเป็นพื้นที่ที่เคยอยู่มาแล้วนะครับอยู่ที่นั่นมาสิบห้าปี นะครับก็ถึงเวลากลับไป ดูแลบ้านเมืองช่วยกันทางโน้นนะครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า งาน ของดีปราสาทและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ แปดถึงสิบสอง ธันวาคมนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนเรียนว่า เป็นกิจกรรมที่หลอมรวมคนปราสาทหลังจากที่พวกเรา ทำข้าวทำไร่ทำนาขายผลผลิตหมดแล้วก็ถึงเวลามาหลอมรวมกันมาทำกิจกรรมร่วมกันด้วยความรักความสามัคคีนะครับกิจกรรมเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่แปดพิธีเปิดนะครับโดยท่านผู้ว่าจังหวัดได้เชิญท่านผู้ว่าจังหวัดท่านพิจิตรบุญทันมาเป็นประธานแต่ทราบข่าวว่าท่านอาจจะมีภารกิจซึ่งก็ไม่เป็นไรท่านอาจจะมอบหมายผู้แทนมานะครับ มีขบวนแห่ยิ่งใหญ่อลังการยี่สิบขบวนแห่ยาวมากนะครับอันนี้จัดเต็มกันทุกอบตระหว่างทุกอบตท้องถิ่นท้องที่ร่วมกันนะครับขบวนแห่ยี่สิบขบวนปีนี้ ทุกแห่ง แบ่งเป็นประเภทกขอกคือขนาดใหญ่ ตั้งแต่สิบสอง สิบเอ็ดหมู่บ้านขึ้นไป นะครับอันนี้เป็นขนาดใหญ่และขนาด ขนาดเล็กนะครับเขาเรียกกกับขอก็สู้กันเต็มที่ ของขบวนแห่ของอำเภอปราสาททุกปีเนี่ยจะทำได้ใหญ่มากอันนี้ต้องยอมรับแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย มาโชว์ในขบวนแห่แล้วมีชุดกระบวนลำฟ้อนลำของดีปราสาทแล้วปีนี้พิเศษย้ายจากสถานที่เดิมคือบริเวณ โรงเรียนปราสาทปวคเนี่ยนะครับไปอยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำสุวรรณภาซึ่งเป็น location ที่สวยตอนนี้น้ำเต็มอ่างสวยกลางคืนครับก็มีซุ้มรอบทุกคนก็จัดซุ้มทำซุ้มคือวิถีของคนอีสานอีสานใต้บ้านเรา ให้เด็กๆรุ่นใหม่ให้คนทั่วไปรู้ว่าวิถีของคนสุรินทร์ คนปราสาทเป็นอย่างไรก็อยู่ในซุ้มในซุ้มก็จะมีการจัดประกวด ข้าวหอมมะลิมีการจัดประกวดพาข้าวมีการจัดประกวด ผ้าไหมก็อยู่ในซุ้มนะครับทุกคนก็จะมี
เป็นบูธบูธไป
จุดเป็นบูธไปทั้งหมดยี่สิบบูธนะครับยี่สิบบูธแล้วก็ประกวดร้องเพลงก็การประกวดธิดาปราสาทมีโชว์ผ้าไหมเต็มที่นะครับแล้วพอวันวันที่สิบก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งเพราะวันที่สิบเนี่ย
อือหือ
ก็จะมีการเดินวิ่งชมปราสาท แต่จะเราวิ่งเดินตอนเช้าแล้วเอาตอนเย็นบ้าง
อือหือ
สักวันสักสี่โมงก็จะเดินวิ่งเดินเสร็จแล้วคนเป็นสองสามพันนะครับก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันมาดูการแสดงแสงสีเสียงปราสาทบ้านพลวง อันเนี้ย อันนี้ยิ่งใหญ่แน่นะครับปีนี้จะทำแบบยิ่งใหญ่เลยนะครับก็จะให้ทุกคนเนี่ยได้ ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ของดีเนี่ยครับคือซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่เราเราต้องสร้างแบรนด์พวกนี้เกิดขึ้นให้ได้ เพื่อให้คนให้ลูกหลานปีปีหน้าถ้าเกิดไม่ได้มาเออดูทางเฟซตามไลฟ์สดของคนสุรินทร์ทำดีป
ครับผมี
หน้าเขากลับมา
ครับผม
นะครับช่วยกระตุ้นการภาคการซื้อการขายพี่น้องก็จะสำนึกรักบ้านเกิดได้ดียิ่งขึ้นอันนี้คือจุดประสงค์ในการทำนะครับก็ ปีนี้ย้ายที่ อาจจะตะกุกตะขักบ้างแต่ว่าทำเต็มที่ ส่วนภารกิจนะครับมอบหมายทุกคนทำหน้าที่หมดแล้วทุกคนต้องเรียนรู้ organize ก็ทำเฉพาะเรื่องร้านค้าส่วนเรื่องซุ้มเรื่องขบวนพวกเราทำกันเองหัวหน้าส่วนต่างๆทำกันเองท่านนายกอบตใช่ครับ
ออกเป็นบูธเป็นบูธของของแต่ละหน่วยงานตัวเองไป
ใช่ครับใช่ จัดเต็มที่เลยนะครับเพราะอะไรครับอยากจะไม่ใช่ว่าทำเองนะครับเราต้องดูเองเราต้องทำเองมีส่วนร่วมให้มากที่สุดอันนี้คือจุดประสงค์ ในการหลังเทศกาลเก็บเกี่ยวอ่าเนี่ยครับคือที่พวกเราอยากร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
คือท่านครับ อ่าก่อนที่ท่านจะเดินทางเนี้ย มีคนตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะจะทิ้งภาระเอาไว้กับงานนี้หรือเปล่าท่านเชิญเลยครับฝากเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีได้เลยครับ
ก่อนเดินทางนะครับประชุมผมประชุมมาสี่รอบเมื่อวาน ประชุมมาสี่รอบแล้วเมื่อวานนี้ก็ประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แบ่งภาระภาระงานมอบหมายภาระให้มันชัดเจนนะครับก็แบ่งทั้งงบประมาณทั้งคนแบ่งให้มันชัดกำนันผู้ใหญ่บ้านทำเรื่องอะไรนะครับแบ่งงบประมาณไปท่านก็ทำไปโดยการประมาณการเสนอขึ้นมาแล้วก็ทุกคนก็เอาเงินไปทำงาน ต้องขอบขอบพระคุณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกเทศมนตรีตำบลทั้งสามแห่งรวมแล้วยี่สิบแห่งเนี่ยอุดหนุนให้อำเภอใน สี่หมื่นห้าพัน นะครับเราจะใช้เงินตรงนี้เพราะเป็นเงินของพี่น้องประชาชนเนี่ยให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจระหว่างท้องถิ่นท้องที่และก็คหบดีพี่น้องประชาชนชาวปราสาททุกคนเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมถือว่าทุกคนทำงานนี้แล้วมีส่วนร่วม มีเป็น stakeholder คือเป็นผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดเพราะนั้นเมื่อเป็นภาษีของพี่น้องประชาชน พวกนี้ต้องเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเราอยากจะเห็นพี่น้องประชาชน มีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็ทำมาค้าขาย ตามนโยบายของรัฐบาลที่จะต้องการให้พี่น้องประชาชนลดภาระค่าใช้จ่ายเพราะนั้นอย่างนี้ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ อาจจะมาอาจจะไม่มาไม่เป็นไรท่านสะดวกท่านมายินดีต้อนรับถ้าไม่มาท่านดูจาก เพจสุรินทร์
ทำดี
หรือ กดไลค์กดแชร์ที่เขาไลฟ์สด เราต้องการให้คนทั่วไปได้เห็นว่าสุรินทร์เป็นเมืองน่าท่องเที่ยวน่าอยู่แล้วมีซอฟต์พาวเวอร์เกิดขึ้นเยอะ เมื่อท่านดูแล้วปีหน้าปีถัดไปมีโอกาสท่านก็มาเยี่ยมพวกเรานะครับจะยินดีต้อนรับมากและมีความสุขเมื่อพวกท่านมีรอยยิ้มกับพวกเรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับเกิดพี่น้องผ่านไป เยี่ยมท่านนายอำเภอครับเป็นยังไงครับ
อ๋อผมไปอยู่ที่บ้านแพงเนี่ยเป็นพื้นที่ชายแดนนะครับเดิมเนี่ยผมเป็นป้องกันจังหวัดอยู่ที่นั่น บ้านแพงเนี่ยเป็นพื้นที่ชายแดนและเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของจังหวัดนะครับก็จะไปทำงานตามนโยบายของท่านผู้ว่าจังหวัดนะครับไปทำงานตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยของกรมการปกครองนะครับเป็นเมืองแห่งความสุขเขาพูดว่า ไปนครพนมนอนนครพนมหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปีเนื่องจาก
อืม
เขาบอกว่าเป็นโรงงานฟอกปอดคือหมายว่าไป slow life ไปดูริมโขงนะครับก็เชิญท่องเที่ยวนะครับเชิญไปเยี่ยมเชิญไปชมนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าเมืองไทยน่าอยู่เมืองไทยน่ารักผู้คน
อืม
ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับไปไหนก็ได้เราคนไทยด้วยกันเชิญท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ
ครับพี่น้องวันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์ท่านนายอำเภอชินวัตรทองปรีชานายอำเภอปราสาทเดี๋ยวเราก็จะไปกับคณะท่านเพื่อที่จะไปเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก่อนที่ท่านจะเดินทางนะครับครับวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็จบการสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอชินวัตรทองปรีชาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะลงไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับท่านนายอำเภอชินวัตรครับไปด้วยกันครับพี่น้องครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับมา
บ ครับวันนี้ ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี เราก็ได้ประชุม กำนันอยู่ด้านบนของที่ว่าการอำเภอปราสาท ตอนนี้ท่านนายอำเภอชินวัตรทองปรีชาท่านก็จะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอแล้วก็มีท่านกำนันที่ร่วมประชุมเมื่อสักพักเพื่อที่จะ มาเซ่นไหว้เพราะท่าน จะเดินทางประมาณวันที่สิบเอ็ดนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลตอนนี้คณะท่านนายอำเภอชินวัตรทองปรีชาท่านมาถึงแล้วครับ เห็นเจ้าเป็นได้ ครับตอนนี้ก็เตรียมเครื่องเซ่นไหว้นะครับ ก็มี พี่น้องทุกภาคส่วนในที่ว่าการอำเภอปราสาทของเรานะครับ มาเพื่อที่จะมาเซ่นไหว้ เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็เท่ากับจะ ส่งหัวหน้า หรือว่าส่งท่านนายอำเภอชินวัฒน์ทองปรีชานะครับ วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีตอนนี้ท่านก็แจกลูกอมในสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะ
ให้นายจุดเทียนก่อน เอาดินก่อนก่อนก็ได้ครับไม่แล้วแต่แม่นำนำ
พร้อมพร้อมพร้อม ดูดูครับดูครับพิธีเริ่มแล้วครับ
เอ๊ะลินนึงนี่ย้อนไปพี่ ลินขึ้นดิ
น้ำก่อน
นี่เล่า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 
ต้องเล่าก่อนเราก็คิดว่าให้กินน้ำก่อน
เอ๊
ให้ท่านกินน้ำทีหลังให้ท่านล้าง
ลินต้องลินทางเหนือไปใต้ไปหาเหนือจะได้ทำมาค้าขึ้น
ขอโทษ
จะได้ขึ้นเร็ว
จ้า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 
เป็นไปตามธรรมชาติลมแรงก็
ๆแล้วไหนกระทงอ่ะ กระทงกระดาษเอาไว้ไหน
ไปบังลมให้หน่อย
ใครรู้ว่าเราจุดแล้ว
ที่คุณยืนแล้วก็ลง
ก็ต้องให้ยืนบัง บางเด้อ
นายระวังนายระวังใจกันนะครับ โอเคระวังใจกัน
เรามีเจตนา
และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องราชสักการะ และขอพระราชทานพระบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมปวงข้าพุทธเจ้า ให้สามารถป้องกันตัวสวัสดิภาและปลอดภัยทุกอย่าง ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยทุกอย่างทุกประการตามมุ่งมั่นปรารถนา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ปักรูแล้วปัก
ขอให้บอก
ปักตรงแก้ว
ปักลวแก้วนะครับ
ขอให้มันมีการออกกล่าวที่นั่น
ครับจะเก็บภาพนะครับเก็บภาพ
อืมแดด
ได้ครับ
พ่อพ่อพ่อ
ฝากฝากด้วยฝากด้วย
ไม่รู้ส่งให้
ให้ยืนนะคุณมาคุกเข่าทำไมล่ะ จะยืนเออ
อ่าตามองกล้องครับฟังนับหนึ่ง สองสาม นี่ภาพหนึ่ง
แปะมาพี่แปะมา แปะมา
ครับ
เดี๋ยวมัน
นู่นนู่นลายนู่นลายไปแล้ว
สามีเรียกสารอะไรครับ สารปูอะไรครับ
ศาลปู่
คอแดง
สอนปู่คอแดงกับตาบรรลือ
คอแดงบรรลือ
ต้องต้องเทก่อนไหม
ยังยังครับ พอเข็มรบกวนจุดเทียนตรงนี้หน่อยตรงข้าวหน่อย
แม่ปืนอันเดียวแต่ว่าอ๋อสบายเจียละอ๋อเนอะโอ้ยบ้านเราตำแหน่งคมคมลองตัวมุกตี
นี่นักจัดการพ้องก็
ต้องจัดงานแต่พอก็ปรับเออรับรื่นเรา
จัดงานด้วยก็เอยเอยราบรื่นไม่มีเรื่องมีราวเออ
แต่ถ้าเธอโอ้ยเกลียวเกลียวปรับเออมันปรับตา
เฮ้ยเออเกลียวเกลียวเออปรับอันเนี้ยแต่เออ
ปรับไอ้เนอ
นั่นน่ะ คิดเธออ้อยตากินจัดงานเทศกาลของดีและงานกาชาดประจำปี
ตาตุน้ำตี ตาโมปรับไอ้ตาตุปรับ
สองห้าหก
เออนี่ปรับไอ้เด้อลูกปืนของยายเดินทางจ้ะ เราจังหวัดนครพนม
ทีเปรัตเตคาเมตรุวนาคาเนเทวัตุมิเท
จัดงาน จัดงาน จัดงานด้วยลุงปื้อกันน้องยายป
<laughs>
รับ
ภุมมาจยันตุเทวาชลตลวิสเมยคคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุธรรมสวนะกาโลยัมปทันตาธรรมสวนะกาโลยัมปทันตา
เออให้เดินทางปลอดภัยให้เจริญรุ่งเรืองในที่การงานก้าวหน้าขึ้นไปเป็นท่านผู้ว่าราชการ
ธรรมสวนะกาโลยัมปทันตาไงเชียเปลี่ยนออกไงเชียเปลี่ยนเกือบหรือบาทเนาะ
จ้า
ยมประบาทโคนเจ้าตังมัดคเนียบานโมสมสมัตสมาบูเจียวันทาเนาะ
จ้าเลยปรับปรับ จ้า
คุณยายคุณตาตา ก็คอ
กอ
ตาบรรลือ
คอ
กอตา
เอาบรรลือตา
เอา
บันลือ
ก
อ่ายายตาสมัตพระองค์ประภูมิเจ้าที่อันจ้าผู้ภูมิ
จ้า
ได้จรีแม่กับหิ้งประทรในยายตาอันจ้าผู้ภูมิได้นองกำนงอำเภอปราสาทเนาะแต่บ้านกวงสถานประดับสถานเนา นองสถานที่สำคัญต่างๆเนี่ยก็คนเจ้าบ้านลือเนาะเมียน จังหันเวนจวนเนาะเมียนลูเมียนสลาเมียนปากกาเมียนนุ่มเนเจนซ้อม
รับยาน
ตื้อตะเจียตื้อกระดาวครับซับกรุบอารับอาราเนาะเมียนทุเมียนตีนลือเลิงอ่าตะเกิงตะกอลบูเจียคุณยายคุณตาประภูมิเจ้าที่อันจ้าคุภูมิใดชลีแม่กหิ้งปะทรในยายตาอันจ้าคุภูมิใดตั้งออกขาโกนเจ้าหนังบ้านกึดเกการสำคัญ ถ้ากำนงวันที่แปดดอลวันที่สิบสองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกหนังบ้านกึดเกกาทางานเทศกาลของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยเฮ้ยคนเจ้าก็นึกดอลคุณบอนคุณยายบอนคุณตาก็โมจำเรียบปราบไทยเนาะคนเจ้านางกึดกึดเกกาสำคัญก็มันปราบยืงเตมันเมธานจอเตสนะก็เนื่อมโดยนายชินวัตรทองปรีชานายอำเภอปราสาทรวมของแม่กาชาติเราข้าราชการจูชมเนาะคนเจ้าตังมัดเรือเนียบานหมดสมัสมาปรับยายตาอ่อยเด้งเฮ้ยนะก็สมคุณยายคุณตาบานโมนจืนโจรโมก็โฮปตาเนาะกระยาจำในตังอ้อ อ่าโฮบเฮาตังมัดกรุบซับกรุบซับยางเนี่ยก็เปรขนองอ้อยพวกคนเจ้ากึดเกการนี้ก็อ้อยเจียละอ บานคองบัญชีเนียไว้เนีย
ไม่เมียนไว้ที่นี่
ก็ไม่ตาหู เจ้าเจ้าอย่างนาอย่างมวยแล้วไอ้เจี้ยละอาตั้งอ้อไอ้ละใบละบื้อลือซาดาโอ้คนเจ้าตาคอแดงตา
อุตสาหจัดการอย่าง
ทุกอย่าง
บรรลือนี้เนาะจัดการกับเจี้ยละอาสโลดละอาปลอดภัยสับครบสับย่างตั้งเจ้าภาพเจ้างานเนี่ยหมูเที่ยวเนี่ยหมูลวกระบาจับใจชายซอยเอาก็เจี้ยละอาสะดำกุมเนียงเด้อ
รับรับหมอก่อนก็รองผู้ว่าเลยเด้อ ตา
รับมวยบ้าน
ตาเอ้ยรับหมอก็รองผู้ว่าเด้อบอกก็รองผู้ว่า
ตามอนุ
เราเสล่นหมอก็รองผู้ว่าโอ้ยจะเริ่มผู้ว่า
ดอดเต้า
อ่าจืนยายตาเนาะ
เขาอวยพรให้ไปนะกลับมาเป็นรองผู้ว่าเลย
น้ำเปล่าก่อนครับโอ้ยายตาจืนหมดดาวแล้วก็เลี้ยงจืนเลี้ยงได้เนาะตั้งคุณคุณยายคุณตาโมโหปตากะย่าจำได้คุณยายกับโมโหพองเลี้ยงจืนเลี้ยงได้เฮ้ยกับพระขังตึกตะเกียบตึกแอมยิ่งว่าเจ้าเจ้าหะตัดไงเฮ้ยไหมตาหะตัดดะอนุต้นเต็กหะตัด ตะวังเต็กให้คนโอ้ยเต็กเจ้า นะก็ เนียมปือประสาทนายชินวัตรทองปรีชาในกำลังบานเนี่ยโยกยายเนาะตามธรรมเนียมปฏิบัติข้าราชการที่ตั้งโมตาโว หน่วยแน่บ้านสมกูดแกวเลียหอยกันต้ม นายายตปฏิบัติหน้าที่ทำไมในจังหวัดนครพนมเนาะให้แอปตึกในนามของนะฮะก็ต้มโอกาสนี้ถึงเรียบรับคุณยายคุณตาแต่เรียกนะ
เออ ระวังเนื้อนะระวังเนื้อนะ
โอ้ยยายตาเจียนอ๋อ ตาโกนตาเจ้า
โอ้ย
โอ้กันเจ้ากันซอยเลย
รับของกาชาติช่วยบ้านมาเลี้ยง
เออ เออน้องมีซับกรุบหัวหัวหัล ตึกตะเกียตึกกระดาวปากกาอู้ซับเนาะ นมเน่เต้นซ้ำ นะ ក្នុងឲ្យគួរកូនចៅរស់ស៊ីកើតកណើមានរស់ស៊ីកើតកណើបានកមីយ៉ាកមីក្រ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม กดไลค์ด้วย นะ mini mini heart อ่ารักกันรักกันรักกัน นะไลค์ไลค์หนึ่งสองสาม สุดยอด สุดยอด ท่านรองผู้ว่าชินวัตรทองปรีชาอีกสองปีพบกัน
สาธุสาธุ
สองปีครึ่ง เอาไปเป็นปจก่อนไล่ไปเป็นปจก่อนไปตั้งหลัก
เคลียร์พื้นที่อย่าเพิ่งด่วนยังไม่ไปล่องเรือนะ
ทำงาน หนึ่ง ห้าคนแล้วแต่เดี๋ยวคือมาฟังห้าคนเนี่ยท่านมาฟังปมอกจะเป็นคนจ่ายงานแต่ละวัน นะครับหนึ่งคนต้องเป็นโฆษกอีกหนึ่งคนจะต้องเป็นเจ้าที่ขายบัตร เพราะฉะนั้นเสมียนตาเขาเสนอว่าให้เป็นการเงินของตำบลนั้นๆหมุนกัน เป็นเจ็ดคนนะครับ ตามตารางนี้ มาขึ้นบังคับบัญชากับปม นะครับปมก็จะอยู่กับปพัฒก็สลับกันท่านก็หมุนกันไปกันมานะครับช่วยกาชาดนะเพราะว่าแม่กาชาดไม่ไหวนะครับเฉพาะวิ่งหาของ เฉพาะวิ่งซื้อของเนี่ยเมื่อวานทั้งวันนะครับ นะครับทั้งวันแม่กาชาดไม่ไหวดูท่าแล้วแล้วก็มีแต่คือห้าคนเนี่ย จนปิดร้านนะเจ็ดคนเนี่ย คือห้าคนเนี่ยคือตัวแกนหลัก ต้องเปิดร้านปิดร้านนะครับดึงมุ้งปิดสแลนให้เรียบร้อยนะครับ ห้าคนเนี่ย อ่าไม่บางทีโฆษกเขาไม่จำเป็นเนี่ย อ่าโฆษกบางทีก็ท่านดูนะครับผมเห็นหลายคนเวลาผมไปงานเนี่ยเขาเป็นอยู่วัดเนี่ยเขาพูดเก่งเก่ง เอามาเชียร์หน่อยเอามาเชียร์เรียกแขกเดี๋ยววันที่แต่ละวันเนี่ยผมจะประสานกับ organize ให้เอา ศิลปินเนี่ยมาอยู่ที่ร้าน ให้เขามาช่วยเคลียร์มนแคนเนี่ยขอสักสิบนาทีห้านาทีให้มาช่วยเคลียร์ช่วยอะไรหน่อยอะไรประมาณนี้ นะครับ ช่วยกาชาดเราไม่มีค่าจ้างนะครับมีแต่ให้ข้าวกิน นะครับมีแต่ให้ข้าวกิน นะครับประมาณนี้นะ ให้ให้ให้มันให้มันลงตัวนะครับ อย่าพลาดนะครับท่านกำนันนะผมมาให้ท่านสั่งนะผู้แทนตำบลไหนมา ท่านบุ กับตำบลไหน ผู้แทนตำบลเดียวไปคุยกับท่านกำนันนะ นะครับให้มันชัดเจนคือถ้าสั่งชัดอย่างนี้ผมว่าเราต้องทำชัด นะครับเพราะว่าแม่แม่กาชาดคือปีนี้เป็นปีแรกเนื่องจากปีแล้วหลวงพ่อศรีโคบริหารจัดการเองหมดท่านก็ทำดีแหละแต่มีหลายคนเขาก็กันแน่กันแหนว่า นายอำเภอเป็นนายกกิ่งสั่งใช้คนไม่ได้ไม่ใช่พระ เขาก็ว่าเราได้อ้าวถูกไหมเขาก็ว่าเราได้ มีท่านอื่นไหมครับจะสอบถามมีไหม
ขออนุญาตเรียนปรึกษาครับนายเปิดพวกผมเชื่อว่าผู้นำทุกคนจะมีประสบการณ์ด้านหลวงไหคนนี้เนาะเยอะ ทีนี้การจัดรางวัลเราจัดงานวัดอย่างผมขายหลวงไหที่ผ่านมาที่วัดก็ได้ประมาณแสนกว่าบาท แต่เรายังวุ่นวายกับรางวัลถ้าเราไม่จบรางวัลให้มัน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 ชัวร์และวางรางวัลให้มันเป็นอ่ะ มันจะวุ่นวายทั้งวันเลยนะเพราะว่ามันหารางวัลไม่เจอมันเยอะ เพราะฉะนั้นระบุเลยรางวัลสมมติว่ามีหม้อมีอะไรต่างๆพัดลมต่างต้องเขียนระบุเบอร์ให้ชัดไปเลยเพราะฉะนั้นคนจะเปลี่ยน เออยัน หลวงหายได้หม้อใบเล็กเนาะหม้อทั้งหมดน่ะหม้อทั้งหม้อหนึ่งหม้อสองสามสี่เขียนเรียงไปเลยพัดลมก็ ใบใหญ่หม้อใบใหญ่ใบเล็กจัดให้หมดเลยเสื้อผ้าต่างๆจัดเรียงให้หมดแล้ววางเป็นเป็นหยิบหยิบง่ายไม่งั้นเวลาถูกรางวัลเอาอยู่ไหนหาไม่เจอเพราะมัน งานนี้ของมันเยอะมาก
ก็รางวัลก็เป็นเป็นกขคงออันนี้รางวัลย่อยรางวัลใหญ่ที่ที่เราไปเดินนั่นแหละครับ จักรยงจักรยานท้องเนี่ยมันจะอยู่อันเนี้ยผมผมไม่ก้าวไกล แม่รองกาชาดสามท่านกับเลขา คือผมให้ท่านมีอิสระในการคิดแต่ท่านจะบอกเสมียนตาเองก็เหมือนที่กำนันบอกแหละเลขหนึ่งเลขสองแต่จะเขียนเลยนะครับแล้วก็เซ็นกำกับไว้
ประวัติศาสตร์ตัวเองที่นี่ไปไหนนะครับ
อ่าเอาซะหน่อยแต่อย่าไปลงเลยนะ
กำนันในทอง
รอแต่ลุ้นนายกพินิจเนี่ย ท่านนายกพินิจ
เขาไม่เอาไป
เนี่ยหัวเราะหัวเราะ
บอกเกี่ยวกับใจมือ
มีไหมครับมีไหมครับเดี๋ยวจะไปบวงสรวงหน่อย
นายคุยเรื่อง
แหนบทอง
กำนันแหนบทองใครจะส่ง
มีตำบลไหนสนใจจะส่งไหมคะส่งผลงาน
ผู้ใหญ่บ้านผมให้บ้านกระดาษผู้ใหญ่พันแน่นอน
ขออนุญาตท่านปราโมทได้ไหม
กำนันไหวไหม
ไม่ไหวครับ ไม่ถ้าถ้าส่งผู้ใหญ่แล้วอยากอยากให้ส่งแค่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่คนเดียวค่ะ
เอา
อ๋ออ๋อผู้ใหญ่พันธุ์รับ
ผู้ใหญ่พันธุ์ผู้ใหญ่หมู่บ้านแผ่นดินทองแผ่นดินทองเหรียญแชมป์ประเทศไทยได้แน่ละอ่ะผมบอกตรงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกระซิบอีกรอบ
ผู้ใหญ่พันธุ์ก็ได้อยู่แล้ว
เราส่งแค่ผู้ใหญ่คนเดียว
นั่นสั่งแต่ผู้ใหญ่ก็ได้อยู่แล้วนะทำไมไม่เอากำนันลุ้นสักตำแหน่ง
เขาจังหวัดเขาคงไม่ให้ทั้ง
ทั้งสอง
กำนัน
ได้ค่ะ
อ้าวโอเคงั้นกำนันส่งประเภทสอง
ค่ะ
อ่าผู้ใหญ่บ้านส่งผู้ใหญ่พันธุ์บ้านกระดานหมู่สิบทมไอ้โคกยางก็ทีนะครับประมาณนั้นนะใครยังไม่ได้บ้างกำนันเนี่ยยังใครใครยังไม่ได้แหนบบ้างอ่ะ กำนันพิรมสนใจไหม
ไม่ก็ส่งแนบก็ส่งรอบสองก่อนไปที่ปีนี้รอบหนึ่งก่อนไป
หมู่บ้านแผ่นดินธรรมมีทองผู้ใหญ่เสงี่ยมมีโอกาสอะไร
เออเออเออ
นายก็ส่งเพียพัน
ผู้ใหญ่เงียมผู้ใหญ่ก็ได้แล้วอ่ะ
กำนันพิรมมีโอกาส
ปีหน้าเอาหน่อยไหม
อ๋อเปิดค่าหลัก ค่า สี่ร้อยห้าสิบ สอง
เอาไม่เป็นไรเอาไปก็สรุปนะครับกำนันส่งประเภทสอง
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแหนบส่งผู้ใหญ่บ้านบ้านกระดาษ
เอาเป็นพันหนึ่งเลยก็ได้ร้อยหนึ่งไป
โคกยาง
ค่ะ
โอเคกำนันท่านกำนันรับเนาะรับไป
จ้าจ้า
อีกเรื่องหนึ่งค่ะนายคัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบหมู่บ้านยั่งยืนค่ะ
ต้นแบบเอาหมู่ผู้ใหญ่แล้วของทมน่ะ หัวยังยืนใช่ไหมแกเป็นคนทำงานเก่งแต่พูดไม่เคยเก่งแต่ว่า
อันนั้นเราเลือกของของรุ่นก่อนแล้วรุ่นนี้ให้เลือกใหม่
รุ่นนี้เลือกใหม่เกม หมายว่าหมู่บ้านยั่งยืนจะประสบประกวดปีนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่งประกวดปีนี้ผมว่าเดี๋ยว ผู้ใหญ่ต้องพูดเป็นต้องต้อง พี อาร์ ให้เป็น present ให้ได้บางทีมันก็เก่งยังไงว่าพวกขึ้นใหม่แล้วเวทีแล้วขาสั่นพอพับไปแย่เหมือนกันนะ มันนำเสนอไม่ได้ เหมือนกับผู้ใหญ่อะไรอยู่ทม ทำเก่งเก่งมากแต่เวลาพบเจอไมค์แกสั่น ต้องให้ทีมแกเป็นคนนำเสนอ แล้วแกเป็นเสริมอย่างเงี้ยได้ให้แกเมนเป็นคนเดียวเนี่ยโอ้ไม่ไม่ไปเลย อ่าโอเคนะครับมีเพิ่มเติมไหมครับมีอื่นไหมพอตำบล ท่านกำนันประธานชมรม
ไม่มีครับนาย
ผมเดินทางสิบเอ็ดอ่า เอาตอนนี้
ของทมตกลงทมโคกยางตานีหน้าที่ไหนจะได้ ไปเตรียมตัวนะครับที่ว่า พลสใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูภารกิจผมจะประชุมที่บ่ายนี้ ผมจะประชุมทีมปลัดอำเภอบ่ายนี้แล้วก็จะปิดช่องว่าง จะปิดช่องที่มีปัญหา คือตอนนี้ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวสิบโมงเนี่ยตำรวจจะประชุมเรื่องการจราจร ผมจะเรื่องจราจร ส่งปอเกียรติไปประชุมแล้วจะปิดเอาพลสมาปิดช่องทางไหน มาประชุมแล้วเพราะว่าถ้าการจราจรถนนมันเป็นถนนมันจะค่อนข้างจะแคบเจ้าทีมนี้มาอยู่ชุดไหนต้องไปนั่งยังไงอยู่ที่กองอำนวยการไหมวันละกี่คนอันนี้ต้องคุยกัน ต้องคุยก่อนต้องคุยก่อนแต่ว่าเอามาปิดทีมนี้มาทีม standby มาปิดช่อง เป็นผู้ประสานงานนะครับทีมนี้อาจจะต้องไป cover พลสไป cover กับทีมของ อ่าผู้กำกับ ใช่ไหมล่ะ มันจะไปถ้ามันมีปัญหาตีกัน ใครเป็นทีมงานหัวหน้าเงี้ย นะครับศาลตำบล standby เดี๋ยวจะสารประสานไป
ยังไม่ยังแจ้งกัน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรามีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เดี๋ยวลงไปบวงสรวงด้วยกัน ตรงนั้นประชุมไม่เท่าไหร่หรอกไม่มีอะไรมาก
ที่ประชุมว่ากันไปก่อนเลยตามวาระไปก่อนเลย
ใช่ใช่ทางนู้นว่าไปเลยนะครับไม่ต้องมารอผมผมว่าไปแป๊บเดียวผู้พูดคุยร่ำลาก็จบ จะไปสั่งสั่งไปเขาก็ไปฟังหรอก เขาก็จะรอฟังคนใหม่ด้วยนะจะไปสั่งอะไรก็อีก อ่าโอเค ได้